เพราะงั้นเสร็จเขาก็บอกให้เขาก็เอาวางจนกว่าวันที่สี่มันปลูกไปไปมันหอมหอม เห็นส้ม แต่ว่าเสร็จแล้วเขาก็เอาออกมาทีนี้มันจะเหลืองเลย อันนี้มันมันมันเนี่ยแบบเนี้ยค่ะมันเนี่ย ถ้าเนี่ยขายแบบนี้มันเคยแบบกันตก ถ้าเป็นผักบุ้งก็ ก็คือเขามีความสำเร็จ
ที่นี่ก็คือสามีก็จะวาดรูปค่ะ แล้วก็ที่นี่ก็จะทำเกษตร ผสมผสาน ในเนื้อที่ของสองไร่หนึ่งงานนี้นะคะ จากตรงนั้นก็จะเป็นนาหนึ่งไร่สำหรับกินทั้งครอบครัว แล้วก็ที่เหลือก็จะเป็นพืชผักสวนครัวค่ะ แล้วก็ในระหว่างวันก็จะมาเพาะ ต้นอ่อนทานตะวันเพื่อเพื่อกินตัวแล้วก็เอาไปจำหน่ายตัวค่ะ
ในในแต่ละวันนี้เขาเพาะ จำนวน ประมาณสักกิโลครับ
แต่ละวันนี้ก็คือ ต้นอ่อนทานตะวันนี้จะเพาะครึ่งกิโลค่ะห้าขีด แล้วก็ถ้าถ้ามีเมล็ดผักบุ้งก็สามขีดค่ะเจ้า
แต่ละวันเราสามารถเก็บผลผลิตได้ประมาณสักเท่าใดครับสำหรับเม็ดอ่อนทานตะวันครับ
เม็ดอ่อนทานตะวันเกินกิโลนี่เราจะ เก็บได้ประมาณประมาณกิโล กิโลสองขีดหรือว่ากิโลสามขีดโดยประมาณค่ะ แล้วเราก็จะมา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 ใส่ ล้างแล้วก็มาแพ็คเป็นถุงขาย
ครับถุงละประมาณ
ถุงละสองขีดค่ะ
ถุงละสองขีด
เจ้า
ประมาณกี่บาทครับ
สาวบาทค่ะ
สามบาท
เจ้า
ครับ แต่แต่ละวันนี่ได้ประมาณสักกี่ถุงครับใน
ประมาณประมาณสิบถุงเป็นอย่างต่ำค่ะ เจ้า
ครับ นอกจากการเพาะเมล็ด ทานตะวันอ่อนเนี่ยยอดทานตะวันอ่อนนะครับ กิจกรรมที่เราทำกัน ในบริเวณพื้นที่ตรงนี้เนี่ย จะมีอย่างของครับ
ค่ะเอ่อในมุมประตูเข้าก็จะเป็นเลี้ยงไก่เลี้ยงเป็ดสำหรับเอ่อไว้กินไข่ค่ะเป็นไข่ไก่ไก่ไข่ไก่เป็ดเอ้ยเป็ดไข่แล้วก็ตัวเป็ดเนี่ยเราเลี้ยงปล่อยเพื่อให้กินหอยในในนาข้าวของเรา
อืม อืม
เจ้ากินหอยกิน กินแมงอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ส่วน ที่เหลือเนี่ยจะเป็นปลูกผักสวนครัวทุกอย่างที่เรากิน
อืม
ค่ะปลูกทุกอย่างที่เรากินหมุนเวียนไปเรื่อยๆเจ้าแล้วตังปุ้นก็จะขุด สระ ประมาณหนึ่งงานค่ะสำหรับ รดผักแล้วก็เลี้ยงป่า
อืม
มันจะมีป่านิลแล้วกับป่าทับทิมเจ้า
ครับเพราะหลังจากที่เราทำไปแล้วเนี่ย
เจ้า
อันในเรื่องของ รายได้เรื่องของ ภาระการใช้จ่ายเป็นจะได้บ้างครับ
โดยรายได้หลักเนี่ยคือมาตังสามีเจ้า
อืม
สามีวาดรูปก็รายได้หลักก็จะมาตังหัน
อืม
แต่ว่า การเพาะตะวันงอกเนี่ย มันจะเป็นรายได้เสริมสำหรับใช้ในทุกๆวันทุกวัน อย่างซื้อน้ำมุ่งน้ำปุกน้ำป่า
อืม
ซื้อจีนพ่องเพราะว่าอย่างผักไม้ทำได้จ่ายอยู่แล้วค่ะมีก็จีนแล้วก็เพื่อพวกเครื่องปรุงค่ะที่ได้ซื้อพ่อง ก็อยู่ได้สบายค่ะ